สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการณพเสกรัก เรานำทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ของพลังจิตใต้สำนึกหรือ The Power of Your Subconscious Mind เราจะเป็นบทสรุปพร้อมยกตัวอย่างเพื่อความเข้าใจของท่านผู้ฟัง สำหรับคลิปนี้เราจะนำเสนอ อี พี เจ็ด และ แปด รวมกันในคลิปเดียวเลย เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด ยี่สิบบทด้วยกัน จะได้ย่นย่อระยะเวลาในการฟังของท่าน แต่ถ้าหากท่านต้องการที่จะฟังแยกเป็น อี พี ท่านก็สามารถฟัง อี พี หนึ่ง แล้วพรุ่งนี้ท่านมาฟังอีก อี พี หนึ่ง ก็ทำได้เช่นเดียวกัน เรามาเริ่ม อี พี ที่ เจ็ด กันเลย เรื่องการทำงานของจิตใต้สำนึก บทสรุป ข้อหนึ่ง จิตใต้สำนึกของคุณคือผู้สร้างสรรค์แห่งร่างกายที่ทำงานวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่จะถูกขัดขวางด้วยรูปแบบความคิดในทางลบ สอง เติมพลังให้กับจิตใต้สำนึก โดยการทำจิตใจให้สงบระดับจิตที่มันอยู่ในภวังค์ คำตอบของปัญหาต่างๆ จะค่อยๆปรากฏเด่นชัดขึ้น สาม เฝ้ามองความคิดของคุณ โดยทุกๆความคิดที่ยอมรับว่าเป็นจริง ได้ถูกส่งจากสมองไปยังกลุ่มเส้นประสาทของช่องท้อง และถูกนำปรากฏในโลกแห่งความเป็นจริง สี่ จงรู้ว่าคุณสามารถเสริมสร้างตัวเองด้วยการกำหนดพิมพ์เขียวให้กับจิตใต้สำนึกของเราเสียใหม่ ห้า แนวโน้มของจิตใต้สำนึกเป็นไปในทางปกป้องชีวิตอยู่เสมอ หน้าที่ของคุณก็คือใส่หลักการที่เป็นความจริงลงไปให้จิตใต้สำนึก ทั้งนี้เพราะจิตใต้สำนึกนั้นปฏิบัติไปตามรูปแบบแห่งความคิดที่เป็นนิสัยของคุณนั่นเอง หก คุณสร้างร่างกายขึ้นใหม่ทุกๆ สิบเอ็ด เดือน ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงร่างกายก็ทำได้โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดนั่นเอง เจ็ด เป็นเรื่องปกติในการที่คุณจะมีสุขภาพดี แต่ไม่ปกติในความเจ็บไข้ได้ป่วย จงใช้กฎเกณฑ์แห่งความปรองดองที่มีอยู่แล้วภายในร่างกายของคุณ แปด ความคิดที่เป็นไปด้วยความหวาดกลัว อิจฉาริษยาวิตกกังวล จะเป็นตัวทำลายเส้นประสาทและต่อมต่างๆ อันเป็นสาเหตุนำมาซึ่งโรคร้ายทางด้านจิตใจและร่างกาย เก้า อะไรก็ตามที่จิตสำนึกของคุณยืนยันว่าเป็นความจริง จะแจ้งอยู่ในจิตใจ ร่างกาย และความสัมพันธ์ต่อสภาพแวดล้อม ฉะนั้นจงยืนกรานแต่สิ่งที่ดีงามและพอใจกับการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ จากนี้ไปจะเป็นตัวอย่างของ อี พี ที่เจ็ด มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตคนเราคือจิตใต้สำนึก ดังนั้นคนที่ล้มเหลวในการใช้ประโยชน์จากพลังอันยิ่งใหญ่นี้ ก็เท่ากับชีวิตภายในของพวกเขาเนี่ยอยู่ในการควบคุมที่คับแคบมากๆ กระบวนการแห่งจิตใต้สำนึกนั้นเป็นไปในทางชักนำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าและสร้างสรรค์ เขาพยายามจะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นเสมอ จิตใต้สำนึกคือผู้สร้างแห่งร่างกาย และควบคุมหน้าที่การทำงานอันจำเป็นแก่ชีวิตให้ดำเนินต่อไป มันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่เคยหลับไหล และพยายามอยู่ตลอดเวลาในการรักษาคุณให้รอดพ้นจากอันตราย ซึ่งจิตใต้สำนึกนี้สื่อสารกับคุณโดยผ่านสิ่งที่เรียกว่าสัญชาตญาณ แรงกระตุ้น ลางสังหรณ์ ความรู้แจ้ง การเร่งเร้า รวมทั้งแนวความคิดต่างๆ และมันจะช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิตของคุณให้สูงขึ้น พร้อมกับเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม กระตุ้นให้เกิดความรัก การรักษาชีวิตผู้อื่น รักษาชีวิตตนเอง ทั้งหมดล้วนก่อเกิดจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกทั้งสิ้นระหว่างโศกนาฏกรรม แผ่นดินไหวและไฟไหม้ครั้งใหญ่ในซานฟรานซิสโก เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหก บรรดาผู้ป่วยเรื้อรังและง่อยเปลี้ยเสียขาที่ต้องนอนอยู่บนเตียงเป็นเวลานาน พากันลุกขึ้น พร้อมกับแสดงความสามารถและอดทนอย่างกล้าหาญ เป็นที่น่ามหัศจรรย์ยิ่ง ความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นได้ก่อเกิดขึ้นภายในอย่างแรงกล้า และจิตใต้สำนึกของพวกเขาก็ตอบสนองให้เป็นไปตามนั้นโรเบิร์ต หลุยส์ สตีเวนสัน ผู้ซึ่งก่อนเข้านอน เขาใช้วิธีเติมพลังจิตใต้สำนึก ด้วยการใส่พล็อตเรื่องที่คิดขึ้น และปล่อยให้มันดำเนินต่อไปในขณะที่เขาหลับ เขาฝึกตัวเองจนเคยชินกับการร้องขอต่อจิตใต้สำนึกให้มอบแต่สิ่งที่ดีงามแก่เขา และสามารถประพันธ์นวนิยายประเภทตื่นเต้นให้ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ซึ่งในขณะนั้น บัญชีในธนาคารของเขามีตัวเลขเหลืออยู่ไม่มากนัก สตีเวนสันกล่าวว่า ความฉลาดของจิตใจในส่วนลึกเป็นผู้สร้างงานเขียนเรื่องแล้วเรื่องเล่าให้หลั่งไหลมาอย่างไม่ขาดสาย แสดงให้เห็นถึงวิธีที่จิตใต้สำนึกสนองตอบต่อตัวเขาเองในรูปแบบที่จิตสำนึกไม่มีทางที่จะทำได้เช่นนี้นักวิทยาศาสตร์บอกให้เราทราบว่ามนุษย์นั้นเสริมสร้างเซลล์ร่างกายใหม่ทุกๆ สิบเอ็ด เดือน ดังนั้นในทางการแพทย์แล้ว คุณจะแก่อย่างแท้จริงเพียงแค่ สิบเอ็ด เดือน ถ้าคุณสร้างความบกพร่องให้กับร่างกายด้วยความคิดที่หมกมุ่นอยู่กับความหวาดกลัว ความพยาบาท ความอิจฉาริษยา และความเจ็บไข้ได้ป่วย สิ่งเหล่านี้คุณจะโทษใครอื่นไม่ได้เลยนอกจากตัวคุณเอง และคุณคือผลสรุปแห่งความคิดของตัวคุณเอง ให้คุณเนี่ยหลีกเลี่ยงความคิดและภาพฝันในทางลบเสียให้สิ้น วิธีกำจัดความมืดก็คือแสงสว่าง วิธีเอาชนะความหนาวเย็นก็คือความอบอุ่น และวิธีเอาชนะความคิดในทางลบก็คือการแทนที่ด้วยความคิดสร้างสรรค์ ยืนยันอย่างหนักแน่นต่อสิ่งที่ดีงามทั้งหลายและความชั่วร้ายและความคิดลบมันจะมลายหายสิ้นไป โรคกระดูกสันหลังติดเชื้อมักก่อให้เกิดผลเลวร้ายกับเด็กๆเสมอ และเด็กโชคร้ายคนหนึ่งที่พบกับโรคนี้เขามีชื่อว่า เฟรเดริก อีเลียส แอนดรู แห่งเมืองอินเดียนาโปลิส รัฐอินเดียนา โรคร้ายเนี่ยทำให้เขาพิการไม่สามารถเดินเหินได้ จะไปไหนมาไหนแต่ละครั้งก็ต้องคลานด้วยเข่าและแขนเท่านั้น แพทย์ที่ทำการรักษาก็แจ้งให้ทราบว่าอาการของเขาไม่มีทางบำบัดให้กลับฟื้นคืนดีมาได้ แอนดรูปฏิเสธไม่ยอมรับคำวินิจฉัยดังกล่าว จากนั้นเขาก็เริ่มลงมือสวดอ้อนวอนและพูดถ้อยคำย้ำจิต เขาคิดค้นถ้อยคำและกล่าวย้ำยืนยันวันละหลายครั้ง จนจิตใจเขาเนี่ยซึมซับเอาคุณสมบัติที่เขาต้องการลงไว้ ฉันแข็งแรง มีพลัง กระปรี้กระเปร่า และมีความสุข เขาพูดเช่นนี้จนเขาหลับไปพร้อมกับปากที่ยังขยับพึมพำในตอนกลางคืน และเริ่มต้นพูดย้ำจิตอีกครั้งเมื่อลืมตา นอกจากนี้เขาก็ยังพูดอย่างนี้ให้ผู้อื่นฟังด้วยซ้ำ รวมทั้งส่งความรักและความปรารถนาดีไปให้คนเหล่านั้น และด้วยจิตใจและถ้อยคำในการสวดอ้อนวอนเช่นนี้นี่เองที่ย้อนกลับมาหาตัวเขาอย่างล้นปรี่ ความอุตสาหะและความศรัทธาของเขานั้นช่างแรงกล้ายิ่งนัก เมื่อความหวาดกลัวความอิจฉาริษยาบังเกิดขึ้น เขาจะใช้พลังแห่งการตอกย้ำยืนยันให้ความมีสุขภาพดีเข้าขัดขวางในทันที จิตใต้สำนึกได้ตอบสนองต่อธรรมชาติแห่งความคิดของเขา จนทำให้หลังที่โค้งงอนั้นยืดตรงกลับเป็นผู้ที่สมบูรณ์แข็งแรงได้อีกครั้ง ซึ่งเป็นความหมายของประโยคหนึ่งในไบเบิลที่ว่า จงไปเถิดความเชื่อของเจ้าได้ทำให้เจ้าหายเป็นปกติแล้ว ชายหนุ่มผู้หนึ่งมาฟังการบรรยายของผู้เขียนเกี่ยวกับพลังบำบัดรักษาแห่งจิตใต้สำนึก เขามีปัญหากับดวงตา เมื่อแพทย์บอกว่าจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัด เขาจึงกล่าวกับตัวเองว่า ในเมื่อจิตใต้สำนึกเป็นผู้สร้างนัยน์ตา ฉะนั้นมันจะรักษาให้หายเองได้ ทุกๆคืนก่อนนอน เขาจะทำจิตให้สงบ ให้ตกอยู่ในภวังค์ครึ่งหลับครึ่งตื่น โดยเขาให้ความสนใจจินตนาการถึงนายแพทย์ที่รักษาเขา เขาสร้างจินตนาการว่านายแพทย์ยืนอยู่ตรงหน้าและพูดว่า สิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้ว เขาได้ยินประโยคดังกล่าวซ้ำซากเป็นประจำทุกคืนประมาณ ห้า นาทีหรือมากกว่านั้นก่อนที่ตัวเขาเองจะหลับไหล สามอาทิตย์ต่อมา เขาก็กลับไปหาจักษุแพทย์ที่เคยตรวจวินิจฉัยดวงตาเขาในครั้งก่อน ซึ่งจักษุแพทย์ผู้นั้นได้ร้องขึ้นอย่างตื่นเต้นว่า สิ่งมหัศจรรย์ได้เกิดขึ้นแล้ว อะไรเกิดขึ้นกันแน่ ชายผู้นี้ใช้นายแพทย์เป็นเครื่องมือ เพื่อให้เขาบังเกิดความเชื่อมั่น และทำให้เขาเนี่ยมีแนวคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยเข้าไปประทับไว้ในจิตใต้สำนึก และโดยวิธีการกล่าวซ้ำๆเนี่ยเต็มไปด้วยความศรัทธาและเขาก็ยืนยันว่ามันเป็นเช่นนั้น เขาได้ซึมซับสิ่งเหล่านั้นไว้ในจิตใต้สำนึกอย่างไม่รู้ตัว ในเมื่อจิตใต้สำนึกเป็นผู้สร้างดวงตา และในขณะที่จิตใต้สำนึกอยู่ในลักษณะสมบูรณ์แบบทุกประการ มันจึงดำเนินการรักษาดวงตาของเขาให้หายเป็นปกติ และนี่เป็นอีกตัวอย่างของศรัทธาที่มีต่อพลังบำบัดรักษาของจิตใต้สำนึกนั่นเอง จบสำหรับ อี พี ที่เจ็ด อี พี แปด การใช้จิตใต้สำนึกให้ได้ผล บทสรุป ข้อหนึ่ง การบีบบังคับจิตใจ หรือความพยายามที่มากเกินไปจะก่อให้เกิดความหวาดกลัวและวิตกกังวล อันเป็นตัวปิดกั้นคำตอบต่อปัญหาต่างๆ ดังนั้น จงทำจิตให้ปล่อยวาง สอง เมื่อจิตใจของคุณผ่อนคลาย และยอมรับความคิดอย่างใดอย่างหนึ่ง จิตใต้สำนึกก็จะทำตามความคิดนั้นให้สำเร็จลุล่วง สาม จงคิดและวางแผนแห่งชัยชนะ เพราะทุกๆปัญหาล้วนมีคำตอบ หรือมีหนทางแก้ไขเสมอ สี่ อย่าวิตกกังวลกับการเต้นของหัวใจ กับการทำงานของปอด หรือการทำงานของส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย จงปล่อยทุกอย่างให้อยู่ในความดูแลของจิตใต้สำนึก แล้วการทำงานอย่างถูกต้องเหมาะสมจะเกิดขึ้นเอง ห้า ความรู้สึกถึงความมีสุขภาพดีจะนำมาซึ่งความแข็งแรงของร่างกาย ความรู้สึกถึงความมั่งคั่งจะนำมาซึ่งความร่ำรวย แล้วคุณล่ะ มีความรู้สึกอย่างไร หก จินตนาการคือความสามารถที่มีพลังสูงสุด จงสร้างจินตนาการในทางที่ดีแล้วคุณจะเป็นตัวอย่างที่บอกตัวเองว่าสิ่งที่เราจินตนาการและวาดภาพเอาไว้นั้นมันเป็นจริง เจ็ด จงหลีกเลี่ยงความขัดแย้งระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก โดยการทำจิตใจให้ปล่อยวางอยู่ในสภาวะเข้าภวังค์ วาดภาพความต้องการของคุณให้ได้รับการตอบสนองซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่คุณจะนอน และจงหลับไปด้วยความสุขความสงบพร้อมกับตื่นขึ้นมาด้วยความร่าเริง จากนี้จะนำเสนอตัวอย่างเพื่อให้ท่านเกิดความเข้าใจมากขึ้น ความล้มเหลวในการกล่าวถ้อยคำย้ำจิตอาจก่อตัวมาจากคำพูดต่างๆในบางประโยคยกตัวอย่างเช่น สิ่งต่างๆมันช่างเลวร้ายลง ฉันจะไม่ได้รับการตอบสนอง ฉันมองไม่เห็นทางเลย ฉันสิ้นหวังแล้ว ฉันไม่รู้จะทำอย่างไร ทุกอย่างมันดูวุ่นวายไปหมด เมื่อคุณพูดประโยคเหล่านี้ออกมา คุณจะไม่ได้รับความร่วมมือหรือตอบสนองจากจิตใต้สำนึกเหมือนกับทหารที่ย่ำเท้าอยู่กับที่ไม่เดินหน้าหรือถอยหลัง คือคุณจะไม่ก้าวหน้าไปไหนเลย เจ้าของบ้านผู้หนึ่งมีปัญหากับเครื่องทำน้ำร้อน จึงโทรศัพท์เรียกช่างมาดูอาการ ซึ่งช่างก็มาถึงอย่างรวดเร็วทันใจ และภายในเวลาครึ่งชั่วโมง หม้อน้ำร้อนก็ใช้การได้อีกครั้ง จากนั้นช่างจึงเขียนบิลค่าบริการเป็นเงิน สองร้อย ดอลลาร์ อะไรนะ เจ้าของบ้านอุทาน มันไม่ได้ทำให้คุณเสียเวลาอะไรเลยนี่ ทั้งหมดที่คุณทำก็แค่เปลี่ยนอะไหล่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียว คุณสติดีอยู่หรือเปล่าที่เรียกเก็บเงินตั้ง สองร้อย เหรียญสำหรับเจ้าน็อตตัวเล็กๆ จริงๆแล้วห้าเหรียญก็น่าจะแพงไปซะด้วยซ้ำ ช่างซ่อมยักไหล่ ผมคิดคุณแค่สองเหรียญสำหรับอะไหล่ที่เสีย นั่นคือราคาที่ผมซื้อมา เจ้าของบ้านก็สะบัดบิลใบนั้นอยู่ตรงหน้า สองเหรียญเหรอ เขาตะโกน แต่นี่มันเขียนว่าสองร้อยเหรียญนะ ไม่ผิดหรอกครับ เพราะอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เหรียญที่เหลือคือค่าตรวจเช็คเพื่อให้รู้ว่าเสียตรงจุดไหน ในทำนองเดียวกัน จิตใต้สำนึกก็เป็นเหมือนกับนายช่างใหญ่ที่ฉลาดรอบรู้ถึงวิธีบำบัดรักษาต่ออวัยวะทุกส่วนของร่างกาย ดังนั้นจงย้ำถึงการมีสุขภาพดี และจิตใต้สำนึกของคุณน่ะจะตั้งมั่นอยู่กับสิ่งนั้น กุญแจสำคัญก็คือการปล่อยวางจิตใจ จงทำด้วยวิธีง่ายๆ โดยไม่ต้องเก็บเกี่ยวรายละเอียดและความหมายของมันมากเกินไป แต่ให้มุ่งอยู่กับผลในบั้นปลายที่จะได้รับ ให้คุณรู้สึกถึงความสุขที่สามารถที่จะ ปัญหาทั้งหลายมันถูกขจัดปัดเป่าออกไป ไม่ว่าจะเป็นความที่แบบเออมีสุขภาพดี การเงิน การงาน การรำลึกถึงความรู้สึก หลังจากที่ได้กลับฟื้นคืนดีจากอาการป่วยไข้รุนแรงว่าเป็นอย่างไร ให้คุณนึกถึงช่วงเวลาที่คุณหายเป็นปกตินั่นเอง จำไว้ว่าความรู้สึกของคุณนั้นคือเครื่องทดลองของการแสดงความรู้สึกทั้งหลายของจิตใต้สำนึก ดังนั้นแนวความคิดใหม่ๆของคุณจะต้องรู้สึกอยู่ภายในว่ามันได้เกิดขึ้นเป็นจริงเป็นจังแล้วในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ในอนาคต สมมติคุณป่วยคุณก็บอกว่าวันนี้คุณหายป่วยแล้ว อันนี้คือคิดง่ายๆ วันนี้ฉันมีสุขภาพดี วิธีคิดง่ายๆ อย่าทำอะไรที่มันซับซ้อน ดังนั้นบันไดสามขั้นที่จะทำให้คุณสำลิดผลก็คือ หนึ่ง รับรู้หรือยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้น สอง ปล่อยให้จิตใต้สำนึกเป็นผู้หาทางออกของปัญหาแต่เพียงผู้เดียว สาม ทำจิตใจให้เชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าปัญหานั้นได้รับการแก้ไขแล้ว ความคลางแคลงพะวงสงสัยไม่แน่ใจนั้นมีแต่จะทำให้การสวดอ้อนวอนหรือการกล่าวคำย้ำจิตของคุณเนี่ยอ่อนแอลง อย่ากล่าวกับตัวเองในทำนองที่ว่าฉันหวังว่า ฉันสามารถแก้ไขได้ หรือ ฉันหวังว่ามันจะได้ผล เพราะความรู้สึกต่างๆคือเจ้านายผู้มีอำนาจ ฉะนั้น คุณควรสร้างความ สมานฉันท์ขึ้นในจิตใจและใช้ปัญญาเป็นพาหนะสำหรับพลังบำบัดรักษาอันไร้ขอบเขตของจิตใต้สำนึกนั่นเอง อีมิล คูเอ นักจิตวิทยาผู้มีชื่อเสียงชาวฝรั่งเศส ซึ่งมีการบรรยายของเขาเนี่ยได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ฟังจำนวนมากมายในอเมริกา และแนวคิดที่สำคัญประการหนึ่งของเขาได้กล่าวไว้ว่า เมื่อความปรารถนาและจินตนาการขัดแย้งกัน จินตนาการที่เพียรพยายามสร้างขึ้นมาก็จะเสียเปล่าอย่างน่าเสียดาย เขาอ้างสิ่งนี้ในฐานะเป็นกฎแห่งความพยายามที่มันย้อนกลับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณถูกร้องขอให้เดินบนกระดานแผ่นเดียวที่ปูอยู่บนพื้น คุณจะเดินไปบนนั้นโดยไม่ลังเล ทีนี้สมมุติว่ากระดานแผ่นเดียวกันเนี้ยพาดอยู่ระหว่างกำแพงสองด้าน สูงจากพื้นเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ฟุต คุณจะเดินข้ามไปหรือไม่ ความต้องการเดินข้ามจะถูกขัดขวางโดยจินตนาการหรือความหวาดกลัวต่อการพลัดตกลงไป ซึ่งเป็นความคิดที่มีอำนาจเหนือและจะเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะ ดังนั้นความต้องการหรือความพยายามที่จะเดินข้ามไม้กระดานแผ่นเดียวก็สะดุดลง และความคิดแห่งความล้มเหลวมันก็จะแข็งแกร่งขึ้น ก็คือคิดว่าฉันจะต้องตกลงไปแน่ๆ มันจะผุดขึ้นมาและเอาชนะ ความพยายามที่เราอยากจะเดินข้ามมันไป ถ้าคุณพูดว่า ฉันต้องการการรักษา แต่ก็ไม่หายสักที ฉันพยายามเต็มที่แล้ว ฉันบังคับตัวเองให้สุดอ้อนวอนแล้ว ฉันใช้อำนาจจิตทั้งหมดที่มีแล้ว คำพูดเหล่านี้เป็นประโยคคำพูดที่คุณต้องตระหนักให้เลยว่า คุณกำลังใช้ความมานะพยายามอย่างผิดพลาด อย่าบีบคั้นจิตใต้สำนึก ให้ยอมรับแนวความคิดของคุณโดยการใช้อำนาจจิต เพราะความพยายามเช่นนั้นจะก่อให้เกิดความล้มเหลว และคุณจะได้รับผลในทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณร้องขอนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดแม้แต่ตัวคุณเอง นั่นก็คือเมื่อนักเรียนอยู่ในระหว่างการสอบไล่ ขณะกำลังอ่านข้อสอบอยู่ เขามักพบว่าความรู้ที่ได้เรียนมามันไม่รู้มันหายไปไหนหมด จิตใจของพวกเขาว่างเปล่าอย่างน่าใจหาย และไม่สามารถคิดข้อสอบเหล่านั้นออก ยิ่งกัดฟันบังคับให้จิตใจให้เฟ้นหาคำตอบมากมายเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าคำตอบนี้มันจะห่างไกลออกไปทุกที แต่เมื่อพวกเขาออกมาจากห้องสอบ และความกดดันแห่งจิตใจของเขาได้ผ่อนคลายลง คำตอบที่เขาค้นหาก็กลับเข้ามายังจิตใจอย่างน่าเจ็บใจจริงๆเลย และเห็นได้ชัดว่าความพยายามบีบคั้นตัวเองให้จดจำสิ่งต่างๆ คือสาเหตุของความล้มเหลว นี่คือตัวอย่างของกฎแห่งความพยายามย้อนกลับ ที่ทำให้คุณได้รับผลในทางตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง ซาร่าจี สุภาพสตรีสาว ผู้นี้มาหาผู้เขียนด้วยอาการใกล้จะสิ้นหวังกล่าวคือ เธอมีปัญหาทางกฎหมายฟ้องร้องกันในศาลอย่างยืดเยื้อ แม้เธอต้องการหาทางออกอย่างประนีประนอมก็ตาม แต่กระนั้นจิตใจก็ยังสร้างภาพแห่งความล้มเหลว สูญเสีย ล้มละลาย และความยากจน ซึ่งผลก็เป็นอย่างที่ครูเอกล่าวเอาไว้ นั่นคือจินตนาการของเธอเองที่มีอำนาจเหนือความปรารถนาที่แท้จริง และคดีก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกไม่รู้จักจบสิ้น ด้วยคำแนะนำของผู้เขียน เธอจึงเริ่มทำจิตใจเข้าสู่ภวังค์ทุกคืนก่อนนอน พร้อมกับจินตนาการถึงผลสรุปที่มีความสุข และรู้สึกถึงความสามารถสูงสุดที่เธอมี เธอรู้ว่าภาพที่เกิดขึ้นภายในจิตใจนั้นน่ะสอดคล้องกับความต้องการของจิตใจของเธอจริงๆ ฉะนั้นในระหว่างภวังค์นั่นเอง เธอได้สร้างจินตนาการอย่างแจ่มชัดถึงความเป็นไปได้ว่า ทนายของเธอได้รับแรงดลใจในการพิจารณาร่วมกับเธอถึงผลที่จะติดตามมา เธอจะถามปัญหาเขาต่างๆนานา และเขาจะตอบอย่างตรงใจซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า รูปคดีต้องมีผลในทางรอมชอมและถอนฟ้องในที่สุด ขณะที่เวลาผ่านไป เมื่อความหวาดกลัวเริ่มเข้าจู่โจมเธออีกครั้ง เธอก็จะฉายภาพในจิตใจด้วยระบบภาพ เสียง สี แล้วก็แสงอย่างสมบูรณ์แบบอยู่ภายใน เธอจินตนาการได้ถึงปฏิกิริยารอยยิ้มและน้ำเสียงของทนายความของเธอได้อย่างง่ายดาย เธอทำเช่นนี้เป็นนิจจนกลายเป็นรูปแบบที่ก่อร่างสร้างขึ้นอยู่ภายในจิตใจของเธอ สองสามอาทิตย์ต่อมา ทนายความของเธอก็โทรศัพท์มายืนยันผลของการตัดสินคดี โดยเป็นไปตามที่เธอได้สร้างจินตนาการและรู้สึกว่าเป็นเช่นนั้นล่วงหน้าแล้วอย่างไม่ผิดเพี้ยน จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้ที่รวมบทสรุปของ Ep เจ็ด และ แปด พร้อมตัวอย่าง หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับฟังตัวอย่างและนำไปปรับใช้ ปรับคำพูด ปรับถ้อยคำย้ำจิต เพื่อให้ตรงกับความต้องการของแต่ละท่านนั่นเอง พบกันใน อี พี ต่อไป สำหรับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ